เปิดตัวแล้ว HUAWEI Mate 60 RS Ultimate Design เรือธงรุ่นท็อป ดีไซน์สุดหรู ดีที่สุดใน HUAWEI ล่าสุดทาง HUAWEI ได้เปิดตัว HUAWEI Mate 60 RS Ultimate Design ออกมาอีกรุ่นเพื่อมาเสริมทัพ Mate 60 Series ที่เคยเปิดตัวไปแล้วครับ โดยมีชื่อว่า RS ตามท้าย โดยในรุ่นนี้มาแทนที่ Porsche Design นั่นเองครับ เท่ากับว่ารุ่นนี้จัดเป็นรุ่นท็อปสุด สุดหรู และแรงที่สุดจาก HUAWEI ในปีนี้เลยครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ OLED ขอบโค้ง 4 ด้าน ขนาด 6.82 นิ้ว ความละเอียด 1.5K 2720 คูณ 1260 พิกเซล มีค่า refresh rate 1ถึง 120 Hz LTPO ใช้ชิปประมวลผล Kirin 9000S ให้แรมมาที่ 16 กิก ส่วนรอมมีให้เลือก 512 กิกกับ1 เทราไบต์บนระบบบริการ Harmony OS 4.0 ให้กล้องหลัง 3 ตัวที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.4 ถึง f4 รองรับการสั่นแบบ OIS กล้อง ultra wide ความละเอียด 40 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 กล้อง periscope 3.5 เท่า ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล รองรับการสั่นแบบ OIS ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 13 ล้านพิกเซล กับเลนส์ 3D Depth Sensor รองรับมาตรฐานกันน้ำ IP68 ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 88 วัตต์ Super Charge ชาร์จไร้สาย 50 วัตต์อีกด้วยครับ